เบอร์ 4
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ แค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชาย แต่ฝี
โอ้ยควายเอ้ย
มือสอง
นี่อะไร
พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
มันน่าเบื่อ อะไรก็ไม่รู้
รักเธอเข้าแล้วนะ แค่ยอดยายี
แม่กูเล่นเป็นนะเนี่ย มุกเล่นบ่ออกว่ะ มือกูแข็งเลยกูเล่น
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ตายมันก็อ้อมเข้าไป
เธอเคยผ่านมือผู้ชาย แต่ฝีมือสอง
ถึงปืนตะขอเลย
พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ค่อยอย่าเดินค่อย
เป็นสาวกันตรึงยกมือ แฟนไทย ครองกัน
แม่งก็โดน
อ๋อ งืมแท้เพื่อน
หน้าด้านมากพี่เขาตรงๆ แบบนี้
ใครละกดมันแบบเลย ต้องเอ๋ยเหี้ยอะไรเนี่ย มาแล้วเห็นไหมนะ โอ้
โอ้ย ยิงโดนหัวตายเลยวะ แม่งชุดกับชุดไกลๆ ไอ้ควาย